สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรณกานต์ ตัณฑ์พะลังนะคะ ไม่ทราบว่าผู้ป่วยชื่ออะไรคะ
ชื่อหนูมาลีค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอใช้เวลา สาม นาทีนะคะ ในการให้คำปรึกษาเรื่องการใช้ยา วันนี้หนูมาลีมาพบคุณหมอด้วยอาการอะไรคะ
เป็นหอบหืดอะค่ะ
เป็นมานานหรือยังคะ
เป็นครั้งแรกค่ะ
มีโรคประจำตัวอื่นร่วมด้วยไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ่า เคยมีประวัติแพ้ยามาก่อนไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เคยใช้ยาพ่นมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยใช้เลยค่ะ
ก็สรุปว่าเป็นการใช้ยาพ่นครั้งแรกนะคะ วันนี้นะคะ คุณหมอจ่ายยาพ่นนะคะ เป็นยาขยายหลอดลม ให้ใช้เมื่อมีอาการนะคะ โดยกดครั้งละหนึ่งพัฟนะคะ หรือว่ากดหนึ่งครั้งเมื่อ เอ่อ เมื่อมีอาการ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ย ให้หนูมารีลองฝึกหายใจเข้าออกทางปากดูนะคะ
ได้ค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามารู้วิธีการใช้ยาพ่นกันนะคะ อันนี้เป็นยาพ่นนะคะ โดยก่อนใช้เนี่ยให้ถือในลักษณะตั้งตรงนะคะ เปิดฝาครอบยาพ่นออกนะคะ แล้วก็เขย่า สามถึงสี่ ครั้งนะคะ จากนั้นเนี่ยให้อมที่ปากยา อ่า ปากหลอดยาพ่นให้สนิทนะคะ แล้วก็หายใจเข้าทางปากนะคะ ช้าๆลึกๆ พร้อมกับกดที่หลอดยาพ่นหนึ่งครั้ง จากนั้นเนี่ยเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยให้เอาหลอดยาพ่นออกจากปากนะคะ ปิดปากให้สนิท แล้วก็กั้นหายใจประมาณ สิบ วินาที เมื่อครบ สิบ วินาทีแล้วเนี่ยให้หนูมาลีนะคะ ผ่อนลมหายใจออกทางปากนะคะ หรือทางจมูกช้าๆนะคะ ก็เมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ ให้ทำความสะอาดที่ปากหลอดยาพ่นนะคะ ด้วยน้ำสะอาด แล้วก็ให้ใช้กระดาษหรือทิชชู่สะอาดนะคะ ทำความสะอาดให้แห้งเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝายาพ่นนะคะ หลังใช้ยาพ่นเนี่ยให้กลั้วปากและลำคอนะคะ ด้วยน้ำสะอาด โดยเพื่อป้องกันการเกิดอาการปากแห้งคอแห้งนะคะ แล้วก็การเกิดเชื้อราในช่องปาก แล้วก็ช่วยลดอาการเสียงแหบได้ด้วยนะคะ ก่อนใช้เนี่ยให้หนูมาลีนะคะ ลองสังเกตตัวเองว่ามีเสมหะไหม ถ้ามีเสมหะนะคะ ให้กำจัดเสมหะออกจากช่องคอก่อนนะคะ แล้วก็เมื่อใช้ยาพ่นหมดแล้วเนี่ยให้หนูมาลีนะคะ ทิ้งโดยอย่าไปทุบหรือว่าทำลายแบบโดยเผาไฟนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หลอดยาพ่นเนี่ยระเบิดได้ แล้วก็ อ่าไหนให้หนูมาลีลองทวนวิธีการใช้ยาพ่นดูสิคะ
ได้ค่ะ ก็อันดับแรกก็เปิดฝาออกแล้วก็เขย่าในแนวตรงสองสามครั้งค่ะ แล้วก็หายใจออกทางปากให้มากที่สุดค่ะ อมปากกระบอกให้สนิท แล้วก็กดพ่นยาพร้อมกับหายใจเข้าช้าๆลึกๆค่ะ แล้วก็กั้นหายใจทิ้งไว้ประมาณสิบวินาทีค่ะ แล้วก็ผ่อนลมหายใจออก ก็เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ปิดค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ให้ใช้ตอนเมื่อมีอาการค่ะ
ค่ะ ก็ถูกแล้วนะคะที่หนูมาลีทวนมา เวลาใช้ครั้งต่อไปเนี่ยให้ใช้ตามวิธีที่ทวนมาเลยนะคะ อ่า หนูมาลีมีข้อสงสัยซักถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ ขอบคุณค่ะ